สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mesa by ฟินแลนด์วันนี้เมษาจะมาพูดถึงประสบการณ์การเรียนผู้ช่วยเหลือคนไข้ แล้วก็ทำงานในประเทศฟินแลนด์ เงินเดือนเท่าไหร่ หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรมั่ง จะบอกเลยว่าเริ่มต้นเริ่มเรียนตอนแรกคือเรียน 9 เดือน แล้วก็ฝึกงาน 2 รอบ คือไม่ได้เรียนเยอะมากเรียนประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือน แล้วก็ไปฝึกงาน 3 เดือน คือฝึกงานรอบแรกผ่านไปแล้ว ตอนนี้กำลังฝึกงานรอบที่ 2 ก็ใกล้จะจบแล้ว การฝึกงานสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมีการเขียนแผน แล้วก็ทำงานให้ดูว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างจากที่ทำงาน ว่าเราทำงานได้ไหม แล้วก็เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนไข้ได้ไหม หรือว่าหน้าที่ที่เขาให้เรารับผิดชอบเราสามารถทำได้ไหม ในที่ทำงานหลักๆเลยก็คือดูแลคนไข้ มันก็จะมีเวรเช้า เวรบ่าย แล้วก็เวรดึก แล้วเวรเช้าก็คือต้องไปดูห้องคนไข้ว่าคนไข้คนไหนตื่นแล้ว เราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนไข้ หรือไม่ก็ไปอาบน้ำ มันจะมีวันที่อาบน้ำให้คนไข้ด้วย คือจันทร์ถึงศุกร์ คือเวียนกัน แล้วก็มีบางคนที่จะต้องอาบน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้ง แล้วก็ต้องอาบน้ำให้คนไข้ แล้วจากนั้นก็พาคนไข้ไปกินข้าว มันเป็นเหมือนโรงอาหารแหละ แต่ว่ามันอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็ให้คนไข้นั่งกินข้าว พอกินข้าวเช้าเสร็จ แล้วก็หลังจากนั้นก็หากิจกรรมให้เล่นนิดหน่อย แล้วก็รอกินข้าวเที่ยง แล้วก็มันจะมีคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องป้อนข้าวให้คนไข้ คนที่เขาไม่สามารถที่จะกินข้าวได้เอง ทำให้ทุกอย่าง เหมือนที่คนบางคนเขาบอกว่า โอ๊ย ทำงานดูแลคนไข้ก็ต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ เอาจริงๆนะ มันก็ใช่แบบนั้นแหละ คือเขาคนแก่เนาะ เขาทำเองไม่ได้ เราก็ต้องช่วยเหลือเขา แล้วบางคนถ้าแบบว่าไม่ได้แบบชอบงานในด้านนี้จริงๆอ่ะ แล้วก็สามารถไปเรียนด้านอื่นได้ แต่ว่าเรียนด้านเนี้ยไม่มีทางตกงานแน่นอน แล้วเราจะบอกว่าเมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเงินเดือนออกวันที่ 15 ของเดือน แล้วก็วันที่ 30 ของเดือนนะ คือสิ้นเดือนกับกลางเดือนจะออก 2 ครั้ง แต่เราทำงานเดือนหนึ่งก็ประมาณ ไม่ถึง 10 วันอะเพราะว่าเงินเดือนของที่แล้ว มาออกเดือนนี้ ได้เงินเดือน300กว่ายูโร เขาให้ชั่วโมงละ11 ยูโร40 เซนต์ ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าตอนที่ทำงานใน market เรายังไม่ได้ถึง 11 ยูโรเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเรามีใบประกอบวิชาชีพด้วย เราก็เลยได้เงินเพิ่ม ก็ถือว่าโอเค งานมันก็หนัก เพราะว่า ต้องยกคนไข้ คนไข้บางคนตัวหนัก เราก็สองคนก็ ยกไม่ไหว แล้วที่ทำงานมันก็ไม่ค่อยมีผู้ชายส่วนมากจะมีแต่ผู้หญิงที่เรียน เกี่ยวกับด้านสุขภาพ แต่ผู้ชายก็มีนะ แต่น้อย ผู้ชายจะไปเรียนเกี่ยวกับ บริษัท ผลิตน้ำมันหรือบริษัทผลิตกระดาษ ผลิตรถ <laughs> ผลิตรถยนต์ งานตรงเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับเงินเดือนเราก็ไม่ได้ดูว่ามันเป็นเงินเดือนน้อยหรือเงินเดือนมากเราทำงานเป็น เหมือนพาร์ทไทม์แหละ เพราะว่าเวลาคนขาดเขาก็โทรให้เราไปทำงาน ใกล้จะจบแล้วทุกคนเหลืออีกแค่เดือนเดียว เดือนเดียวก็จบแล้ว จากนั้นก็ ดูก่อนว่าจะทำอะไร ยังไม่ ได้ทำสัญญาเป็นปี การที่เราจะ ไปทำงานได้นะทุกคนเราต้องถามหาสัญญาการจ้างงานก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องดูข้อมูลว่าโอเคมันถูกต้องหรือเปล่า การทำงานเป็นยังไงชั่วโมง เงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องตรวจสอบให้แน่นอน แต่ว่าที่เนี่ยเวลาทำงานอ่ะเขา แบบซื่อตรงอยู่แล้วมันแบบว่าโกงไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกอย่างมันเข้าระบบหมดเลย ทั้งแบงค์ทั้งที่ทำงานอย่างเงี้ยพวกใบเสร็จสลิปเงินเดือนอย่างเงี้ย เขาจะให้เราดูได้ ในแบงค์เลยนะ ในธนาคารของเราอะเราสามารถเปิดดูได้เลยไม่ต้องแบบมีกระดาษเยอะแยะลดภาวะโลกร้อนด้วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน มาเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วก็ เหนื่อยมากเลย คือเมื่อวานนี้ปวดหัวมากแบบนอนทั้งวันเลย ไม่ได้ทำงานแต่แค่ไปฝึกงานเป็นนักเรียนเนาะแล้วเขาก็เลยบอกว่า กลับบ้านก็ได้นะถ้าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลับบ้านแล้วก็กินยานอนหลับทั้งวัน หลายวันเนี้ยฝนตก น่าจะตกทั้งอาทิตย์อะ ไม่รู้ว่ามีแดดออกเมื่อไหร่ อากาศมันก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยแบบออกไปไหนไม่ได้ด้วย แล้วหัวหน้าแบบให้โทรให้ไปทำงานอย่างเงี้ย ก็ไปทำงานเก็บเงินไว้เผื่อโควิดหายจะได้มีเงินไปเที่ยว อยากไปเที่ยวหลายที่มากแต่ว่า ต้องเก็บเงินก่อนนะ <laughs> โชคดีที่ตอนเนี้ยมีงานทำเป็นโควิดก็จริงแต่ว่ายังมีงานให้ทำอยู่ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็ ตกงานเหมือนกันที่นี่ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย